หาดาราสังกัดเดียวกันแล้วกันอ่ะ
อ่าก็คือ พี่คิชิ อ้าวเขาเป็นซอเบนีมเธอนะ
เออพี่คิชิมา
เขาโผล่มาทุกเรื่องนะ
เอาพี่คิชิไหมเออผมว่าเอาพี่คิชิ
พี่คิชิมา
เขาโผล่มาทุกเรื่องนะคำที่พี่คิชิต้องพูดนะครับคือคำว่า อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
โอ้โห
เอ้ยผมว่าพูดได้
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
เข้าปากเขาอันเนี้ย
จริงเหรอ
อืม
อันนี้มันเป็นคำแบบอวยพรในแบบพวกงานแบบงานแต่งของไทยเขาจะอวยพรกันแบบนี้
อ่า
ที่เกาหลีมีอวยพรแบบนี้ไหมฮะเวลางานแต่ง
แล้ว
มีครับผม
เขาจะอวยพรกันว่าไงที่เกาหลี
아들 빨리 빨리 나세요 อะไรอย่างเงี้ย
โอเคแปลด้วย
แปะแปะ
แปลด้วย
แบบว่า รีบๆมีลูกขอให้มีลูกแบบเออลูกแบบเต็มเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋อลูกมีแต่ไปหมด
ประมาณเนี้ย
อโอเค
เลย
ฮัลโหลครับ
จ้า
ครับพี่คิชิผมมีอะไรจะถามหน่อยครับผมอยากถามว่าถ้าวันหนึ่งผมแต่งงานอ่ะ พี่คิชิอยากจะอวยพรอะไรให้ผมในวันแต่งงานครับ
หา
ขอก่อนตกใจก่อนเอาละ วันไหนแต่งวันไหนนะ
ถ้า ถ้าจะต้องแต่งงานในอนาคตจะอวยพรว่าอะไรหรอ
ใช่ครับ
ขอให้พี่ได้กั้นประตูเงินประตูทองแบบได้เงินเยอะๆ
เข้าตัวเองนะ
ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำขอให้รวยถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
อีกอีกอีก อีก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 
อีก อีก
อี
เออ ขอให้มีลูกมีหลานมีบาทเต็มเมืองอะไรวะ
เห็นไหมไม่น่าเชื่อ
คือยังไง ยังไง คือยังไง
เก่งมากเก่งมากพี่คิชิตอนนี้พี่คิชิในรายการรับสายผมหน่อยโอ้
รับสายผมหน่อย
ไม่รับได้ไหม
โอเคพี่คิชิครับ
เก่งเสมอ
อันนี้คือเป็นคำอวยพรที่อยากให้เขามีจริงๆใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
เออ ถ้ามีจริงๆพี่ก็ขอเป็นคนที่จะไปกั้นประตูประตูทองเองนะพี่ขอถือหลายเส้น
สองซองอย่างต่ำ
รับสายผมหน่อย